ดูค่ะ ป่าเห็ด โอ้ งามงามงาม มันจ้ะ กำลังดอกใหญ่เดี๋ยวจะมาเก็บเนาะถ่ายให้พี่คนชมก่อนจ้ะ ค่ะ ดอกกำลังกินเลยจ้ะ สวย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  สะออนเนาะเก็บเลยจ้า โอ้ยดอกขาใหญ่ๆจ้ะ ดู ดู เชิบก่อน เชิบก่อน
ข้างในนู้นไม่มีอีกเหรอ
มีหนูเดินเข้าไปเมื่อกี้ ปีตีนี้ออเดอร์อันนั้นเพื่อนบ้านจ้ะ เราจากโลกพวกนี้ จะเก็บก่อนไปตัดขา กรุบๆเลยถ้ามาช้ากว่านี้นะเละนะนี่ มันได้น้ำเยอะแล้ว
ดอกสวยๆแก
ใช่ สะออนสะออน สะออนซ้อน นี่ เอามีดขึ้นมาก่อน เนี่ยค่ะ <laughs> เห็นแล้วก็อยากเก็บเลยใช่ไหม
ถ้ารออีกนานเดี๋ยวมันจะเสียไง
ใช่ มันเริ่มได้น้ำแล้ว โอ้ย ดอกเริ่มไม่ดีแล้ว
พอเหอะมาเก็บป่าบง
เออ ไหนๆก็เก็บแล้ว
นี่เอาแค่ไอ้ของปากของคอก่อน
ให้ทำคลิปก่อน ให้ได้คลิปหนึ่งหน่อยสิ
ปากของคอก่อนโอ้ยแย่ข้างบนนี่ไหนเจ๊มาเอาตรงนี้เจ๊
ยังไม่ได้ทำสักคลิปเลยเนี่ย จะไปละ
อ๋ออ๋อ ทำเลยแก
เออ ให้ค่อยทำก่อน
มันเน่าอย่างแหว
เริ่มแล้ว
เริ่มเน่าเหรอ แกมา ไปหมดไปเก็บ
ถ้ามาช้ามันอาจจะเสียแล้วนี่ <laughs> แกคู่สาแกอยู่ เห็ดผึ้งไม่มีเลยจ้ะ ปีนี้ ดอกสวยๆ สะออนสะออน ขายาวๆ มันเก็บกันมุบมิบมุบมิบ
ถ่ายรูปยัง
ไม่ได้ถ่ายแล้ว <laughs> เก็บเลย สวยได้อีกแล้ว
เละไม่ต้องเอา
เอาดอกเล็กๆมันแข็งๆไปอ่ะ
ดอกเล็กน่ากินเลยเนาะ
ใช่ มันกรอบดีเด้ เอาไปยำเนาะ ยำมะ กินมะ ก็ยำให้กินวันเนี้ย ฮะ
กินเนาะ กินเนาะ
พี่หวาน พี่หวานก็อยากลองอยู่
เออ
ยำกินกับพี่หวาน
ไม่เป็น
ยำกินกับพี่แกก็ได้
ดอกอ้วนๆเนาะ ดอกอ้วนๆเนี่ย โอ้ ไปทำไมตั้งนาน
โอ้ย เก็บไป
ถือว่า
เดี๋ยวมีออเดอร์ <laughs> ยัง ถ่ายอยู่ ใช่แล้วแหละ โอ้ย สวย สะออนหลาย เอาไปยำเนาะ อยากซิมบ่
ชิม
เออ พี่หวานอยากซิม
ชิมอยู่
แล้วจะติดใจได้ล่ะ
เออ วันนี้ชิม
นั่น ยำใส่วุ้นเส้น
ฮะ
ยำใส่วุ้นเส้น เอาดอกเล็กๆมันถ้าไปยำอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ ดอกมันกรอบๆเด้
อันนี้
ขาน้อยๆ
จะไม่กัดขาด้วย เด็กไม่สกปรกไม่กัดขา ไม่ได้เอามาเนาะมีไป
มีดเอามาแต่ว่าไม่ได้ตัด
นี่โอ้โหดูนี่ แล้วเก็บกัน
เออนั่นแหละดอกอย่างนั้นแหละเอาไปยำนะ
ดอกมันอ้วนเลยเนาะ ดอกน้อยอ้วนเนี่ย
แกไปไหนแล้วนะ
นู่นอยู่ข้างหลัง
อ้วนๆทั้งนั้น
แกเห็นแกอยากเก็บแล้ว แกก็สะออนแกเนาะ เอาไปยำเอาไปยำ
ดู อย่างเงี้ยฉันชอบ
นั่นแหละเอาไปยำ ไปผัดก็แซ่บ
จะขับไปเก็บที่เก่ามานี่ ไปละไปเก็บที่เก่าละ
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ขึ้นหน้าเจอตัวเองเลย ดอกเก่าไม่เอา เอาเก็บใหม่
พาพี่เพิ่นมาแต่ ในเมืองพุ่นเด้อจ้ะ พี่ก็อยากมาถ่ายคลิป ไปกับเขานู่น แต่เราก็ใส่ถุงวางไว้ข้างล่างก่อน
เอาเราไม่รู้จะกลับมาที่เดิมมาเนี่ย
กลับมา โอ้เห็ดเป็นอย่างเห็ดผึ้งบ่
ตรงนี้ยังไม่เก็บเลยเนี่ย
ผึ้งอันนี้พี่ก็ชอบจ้ะ จะไปแกง เห็ดผึ้งหน้าวัว ที่จะไปแกงค่ะ อร่อย แกงใส่บักขาม เปียกโอ้แซ่บ เขาเดินหนีเราละ โอ้ดูค่ะ ไปแล้ว
ไปไหนกันหมด
อยู่นี่แหละ
ดอกน้อยก็ดีแต่ไม่สวยละ ตอนแรกๆสวย
ขามันไม่ใหญ่เหรอ
ไข่เนี่ยแค่มันแตกเนาะ
ใช่ มันกรอบ
เจ้าเข้ามาติดใจเจ้านะ จับไปได้แล้วหมอ จับไปได้มั้งแล้วก็ มันนั่งจับได้เปล่า
เอา เห็ดไปไหนหมด ไม่เห็นเห็ดเลย น่าจะเห็ดผึ้งนี่แหละจ้ะ ที่ชอบกินก็เลยเก็บเอา นี่ ดอกใหญ่ๆค่ะ เห็ดปีนี้ ที่ดอกใหญ่ก็จะให้ออเดอร์ ดอกน้อยเก็บไว้กินเจ้าของจ้ะ เราชอบกินเห็ดดอกน้อยๆ เพราะมันกรอบ เอาไว้ไทยยำ ไว้จะอันนี้กิน เนาะ ตอนที่เราเดินเข้ามาแรกๆทำไมมันเยอะ ตอนเรามาแรกๆมันทำไมมันเยอะ ตอนนี้มันไม่มี ไม่เห็นมี ไม่ใช่นะ เรายังไม่ได้เก็บนะ หนูเก็บแค่จุดเดียวเอง นู่นนะพี่แมวแกเรียกอยู่นู่น เออ ก้าวขาไม่ออก ไม่มีแล้ว หมด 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 ได้ไปเฮ็ดไปแกงจ้า แกงลื่นๆ มีไหม ประมาณรอบแรกมันเหมือนจะมี
มันอยู่ข้างล่างไง ไม่มีอ่ะ
หมดละ ไปเดินลงไปเก็บข้างล่าง ตามถนนหนทาง ไม่มีแล้ว ไป ดอกเล็กน่ารักน่ารัก จะได้ไม่เหนื่อย ใครมาเหยียบแตก ที่ค่อยเก็บไปค่ะเพราะว่า ไปเป็นเพื่อนกัน ขี่กันมาเถอะเลย <laughs> สวยเลือกได้
สวยเลย ติดแกเลย
<laughs> ขาลาย แต่ว่ามันคนละชนิดกัน อันนี้มันไม่ค่อยแซ่บ แต่มันก็กินได้ สองดอก นู่นนะข้างล่างนู่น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 
นู่นข้างล่าง
นั่นแหละข้างล่างเห็ดแครอทจ้า ดู เถาบ่ได้อยู่
มีหลายที่ดีนะ
<laughs> หลายชื่อดีนี่ก็ ขัวไว้สำหรับเฮ็ดแกงรวมจ้ะ ใส่เห็ดไปแล้วก็ปล่อยมันเย็นก็ใส่ถุงไว้ยามเราอยากกินเห็ดแกงรวมก็เอามาแกงเลยจ้ะนี่ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงเป็นคาบเป็นคาบไปเนี่ยจ้ะเป็นเห็ดมันปูที่ต้มนะจ๊ะแล้วตีสิมาฉีกเป็น ฝอยๆนะคะที่จะชุบแป้งทอดกรอบนะจ๊ะเนาะน้ำเห็ดนี่ค่ะทอด เห็ดมันปูนะคะเห็ดมันปูชุบแป้งทอดเนาะ แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เขาจะลงไปน้ำค่ะ เพื่อให้เป็นกรอบเนาะ พริกไทยค่ะ ไทยดำ ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ เพิ่มรสชาติเนาะ ก็บ่นิดหน่อยค่ะ ก็ประมาณเติบหนึ่งเนาะ ซอสน้ำมันหอยจ้ะ เติมน้ำเย็นจัด คนก่อนค่ะ คลุกเคล้าก่อน ส่วนเห็ดมันปูนะคะ ตีกะฉีกแล้วก็บีบน้ำนะคะ บีบน้ำออกแล้วเนาะ ให้เพิ่นหมาดๆ เลยจ้ะ น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดแล้ว ก็จะลงไปเลยค่ะ เคี่ยวให้เป็นบางๆ เนาะ ไว้กินกับส้มตำ แซ่บค่ะ จ้านหน่อย โอเค ทอดแล้วจ้ะ ไปกินกับส้มตำ กินเล่นก็ได้เลยนี่ค่ะพี่น้อง กรอบ นี่ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่เนาะ แซ่บ ฮ้อน อร่อย เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้เด็กน้อยกินก็แซ่บจ้ะ กินเล่นๆ กินกับข้าวก็ได้ กินกับส้มตำเนาะ ต้มเห็ดก่อนค่ะ มันค่อยสิบ่มีกลิ่นเห็ดมันปูเนาะ บางคนบ่มักกินเห็ดมันปูจ้ะ ต้มแล้วก็บีบเอาน้ำเพิ่นออกก่อนเนาะให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ค่อยเอามาชุบแป้งทอดค่ะ กินเล่นกินหัวกินกับแกล้มก็ได้ แล้วติ๊กบ่กินให้เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะ แต่ที่มื้อนี้ติ๊กต้มไว้ก็หลายเติบนะคะ มีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูนะคะ เห็ดรวมสำหรับเอาไว้ถ้าแกงเห็ดรวมจั่งซี้นะคะ เห็ดผึ้งหวานนี่ก็สำหรับเราอยากกินแกง ดอกอ่อนมันน่ะค่ะ ตีเก็บไว้เนาะ ตีสำอร่อย เก็บไว้สำหรับว่าเผื่อตีอยากผัดจั่งซี้นะคะ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน ส่วนนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะ ออกจากป่ามาก็มานั่งตัดขาเห็ด ทำความสะอาดเห็ดก็มาต้มไว้ค่ะ ถ้าบ่นั้นเราสิ เห็ดมันจะเสียเนาะ บ่มีตู้แช่แบบความเย็นจ้ะ โอเคค่ะ แล้วคลิปนี้ติ๊กลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนี่ยจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดเล่น เฮ็ดกินเล่นกินหัวก็ได้ค่ะ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินก็ได้เนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบคือจั่งทอดมันก็เพิ่มเป็นพริกแกงไปก็ได้เนาะ เฮ็ดคือจั่งทอดมันบ้านเรานี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย